สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าสาวหม่องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งช่วงแลงๆเด้อจ้าต้นยางนาเนาะที่สาวหม่องอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนั้นที่ว่าสาวหม่องสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะพี่น้องสั่งมาที่ว่าเพิ่นบอกว่าใส่เชื้อเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกเห็ดหน้าแดงเห็ดเห็ดหลายอย่างจ้าเห็ดป่านี่ล่ะเนาะจ้าพี่น้องจ๋ากับต้นยางนาเนาะสาวหม่องก็ได้สั่งมาไปทางเพจแต่ว่าเพจใดสาวหม่องก็บอกบ่ได้เนาะจ้าเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้แบบเป็นสปอนเซอร์ให้นะเพิ่นก็บ่ได้จ้างสาวหม่องเนาะสาวหม่องก็บ่ได้บอกเนาะพี่น้องไปค้นหาเอาเด้อจ้าอยู่ในเพจเต็มเลยจ้าต้นยางนาใส่เชื้อเห็ดมีขายเด้อจ้าสาวหม่องซื้อมาต้นละยี่สิบห้าบาทพี่น้องเพิ่นใส่เชื้อเห็ดให้พร้อมฟ้าก็แหลซุมื้อพี่น้องจ๋าแหลซื่อๆดอกแต่ฝนก็บ่ตกบ่ตกจักเที่ยนี่ต้นยางเนาะที่สาวหม่องปลูกปงแล้วเด้อพี่น้องจ๋าตอนปลูกตอนนั้นซบฝนฝนตกมาพอดีสาวหม่องก็เลยดีใจปลูกแล้วฝนตกแฮงแล้วพี่น้องนี่น้ำก็พอได้หดอยู่จ้าน้ำไหลลงสระก็ประมาณเคียงแอวนี่ละสาวหม่องลงไปแล้วเด้อสาวหม่องสิให้เบิ่งนี่จ้าพี่น้องพูนพุ่นกระทอมสาวหม่องเฮ็ดกระทอมขึ้นไหมพี่น้องซ้ำบานน้อยๆย่อมๆนี่ละสาวหม่องเฮ็ดนี่นี่มีคนมาเยี่ยมชมน้ำน้องนุงพี่มาหาเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งต้นพุ่นก็พี่น้องต้นยางกำลังปงต้นยางนากำลังงอกนี่เพราะว่าสาวหม่องปลูกก้อนหน้าฝนก็สิรอดอยู่ดอกเนาะพี่น้องอันนี้ใบโป่งไม้ด้วยนะจ๊ะนี่ใบโป่งไม้กำลังสิแก่อันนี้ฝุ่นขี้งัวเด้อจ้าถ้าเฮาปลูกต้นยางนาที่ว่าเฮาใส่เชื้อเห็ดพร้อมเฮาอย่าใส่ปุ๋ยเคมีเด็ดขาดเด้อพี่น้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยสิ่งที่ใส่ได้ก็คือปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวหรือปุ๋ยมูลวัวเนาะพี่น้องจ๋าปุ๋ยขี้ควายปุ๋ยขี้งัวใส่ได้จ้าแต่ว่าขี้หมูก็บ่แนะนำเนาะพี่น้องเพราะว่าขี้หมูมันก็เป็นแบบเพิ่นใส่ยาใส่หยังเนาะอาจสิบ่ปลอดภัยเนาะแต่ว่าขี้งัวแบบมันก็กินหญ้าเนาะจ้าก็ใส่ได้นี่แต่ว่าถ้าดีเฮาก็คือหมักก่อนพี่น้องถ้าบ่หมักก็ใส่ได้คือกันจ้าแค่เฮาเอามาตากแดดฆ่าเชื้อฆ่าหยังก่อนเนาะแต่ว่าคงบ่มีปัญหาดอกจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ต้นนี้กำลังป่ง อันนี้ใบนี้ก็สิเริ่มแก่แล้วจ้ะ อันนี้ อันนี้กำลังแตกขึ้นมาใหม่ ก็สิรอดอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าต้นยางก็บ่ได้ปลูกยากถึงขนาดที่ว่าต้องดูแลมากมายเนาะจ้ะ สาวหม่องก็เอาเฟียงมาปก ตบจังหวะฝนตกใส่พอดีหุ่นนั่นน่ะ มันก็ยังซุ่มอยู่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทิวทัศน์ดีดี กำลังติดเบิดซุต้นแล้วจ้า สาวหม่องสั่งมาสามสิบต้นก็ติดสามสิบต้นเลย บ่มีต้นใดตายดอกพี่น้อง งามซุต้นเลยจ้ากำลังป่งยอด นี่ต้นนี้ก็ป่ง ป่งแบบเดียวกันเบิดซุต้นแล้วพี่น้องจ๋า ป่งแบบซี้นี่ ต้นยาง ยอดอ่อน เอามาปลูกได้ประมาณพอเดือนบ่ล่ะ ถ้าบ่ว่าเดือนหนึ่งพอดีนี่ล่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เดือนหนึ่งพอดี เพราะว่าช่วงขุดสระเสร็จประมาณสองสามสี่มื้อสาวหม่องก็เอามาปลูกเลย พอปลูกปุ๊บฝนลงปั๊บ ก็เลยโชคดีไปเนาะพี่น้อง มีน้ำหดพอดี ก็เลยหดไว้ สาวหม่องหดมื้อเว้นมื้อจ้า ถ้าฝนบ่ตก แต่ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกคือกัน แต่สาวหม่องบ่หด เพราะว่าดินมันซุ่มอยู่พี่น้อง เพราะว่าดิน ดินน่ะ ดินฝั่งสร้างขุดใหม่มันเป็นดินเหนียว ดินเหนียวมันเก็บความชุ่มชื้นได้โดนกว่าดินทราย แถวบ้านสาวหม่องเป็นดินเหนียวปนทรายเด้อจ้า แต่ก็เหนียวหลายกว่าบ่ถึงกับทรายนะพี่น้อง ก็มีกล้วยแหน่ อิหยังแหน่ปลูก ตอนนี้ก็บ่ทันได้เขียวตาดอกจ้า พู้นพู้นละให้มันอั่นใหญ่พู้นละ ฝนตกลงมากล้วยใหญ่ ต้นยางขึ้นจักหน่อย บรรยากาศดีหลายพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามาเด้อ มาเล่นทุ่งนากับสาวหม่อง ข้างหลังหั้นก็ปลูกหลายอย่าง ปลูกกอไผ่กันลมเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ทุ่งอยู่ท่า พู้นน่ะเฮ็ดกระท่อมฝั่งสระฝั่งสร้าง ต้นกล้วยต้นหยังหลากหลาย ด้านหน้านี่ก็เป็นบักม่วง กำลังอั่นปลูกใหม่ ถ้าเบิ่งผลงานประมาณสองสามปีพู้นล่ะพี่น้อง ค่อยสิเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปเป็นร่าง ด้านหน้าพู้นก็ปลูกบักสีดากิมจู พู้นน่ะพี่น้องเห็นฟ้าแหล่บ่จ้า แหล่ซื่อซื่อแต่แหล่บ่ตก อยากให้ตกหลาย มันแหล่มาซื่อซื่อแต่บ่เห็นตกจ้า ไปตกทางอื่น แต่ว่าก็ดีคือกันละสาวหม่องไถนา ไถนาแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าว่าปลูกต้นยางนาใส่เชื้อเห็ดมันสิใหญ่ประมาณใดแล้วเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้าถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อถ้ามักแฮงก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวหม่องเนาะจ้าสาวหม่องก็ถ่ายบ้านๆนี่ล่ะพี่น้องอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่อยากหาพันธุ์ไม้พืชพันธุ์ที่ว่าเกิดเห็ดป่าเห็ดธรรมชาติก็ขอแนะนำเด้อจ้าต้นยางนาถ้าเราสิเอาต้นพวกต้นเต็งต้นลังหรือต้นจิกต้นหังบ้านเราน่ะพี่น้องมาปลูกมันก็สิใหญ่ช้าเนาะพืชในตระกูลวงยางก็คือหลายชนิดคือต้นพะยอมต้นตะเคียนต้นยางนาต้นเต็งต้นลังต้นซาด ต้นสาดบ้านเราล่ะพี่น้องแล้วก็ต้นพวงหรือว่าต้นกุ่งนะพี่น้อง นั่นล่ะแล้วก็ต้นตาดหรือว่าต้นยางกาดนะพี่น้องต้นอันใบใหญ่ๆขนๆน่ะที่เป็นหน่วยหมุนๆนะพี่น้อง นั่นล่ะแล้วก็ หลายอย่างที่ว่านี่สาวหม่องเว้ามาเบื้องต้นก่อนจ้าแต่ว่าต้นที่ว่าได้ผลดีแล้วก็ปลูกได้ผลไวใหญ่ไวก็คือต้นยางนานี่ล่ะพี่น้องพืชในตระกูลวงยางก็คือเป็นต้นยางนาที่โตไวที่สุด เพราะว่าต้นยางมันก็เป็นไม้เนื้ออ่อนเนาะจ้ะ ต้นจิกต้นหังมันก็เป็นไม้เนื้อแข็งมันก็ใหญ่ช้าแหน่ อยากกินเห็ดก็ปลูกต้นยางนานี่เด้อพี่น้องจ๋าหามาปลูกโลด รักโลกรักบรรยากาศเนาะจ้ะธรรมชาติที่สวยงามถ้ามันใหญ่ขึ้นแล้วเราก็มีเห็ดมีหยังได้กินแล้วก็เป็นบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เป็นป่าไม้เป็นสวนหย่อมของเราจั่งสมมุติว่าเราขุดสระสระหนึ่งถมที่นิดๆหน่อยๆปลูกฟางสร้างจักสี่ห้าต้นก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแล้วพี่น้องจ๋า ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งก็ส่ำแอร์เครื่องหนึ่งนะล่ะพี่น้องอยู่ใต้ร่มไม้เวลาหน้าร้อนน่ะเย็นเย็นบ่บากเปิดแอร์เลยจ้า ก็ฝากไว้นำเด้อช่องสาวหม่อง ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า พาพี่น้องกลับบ้านเทาค่ำแล้วไปเฮ็ดกินแลงเนาะจ้า สาวหม่องฮักพี่น้องเด้อ